ผีเสื้อแอนเหมือนเดิมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเห็นไหมแขนครูลงตรง ใช่ ทุกอย่างต้องนับ เส้นคำว่าหีบอ้อยเขาจะเอาสองเส้นนี้ ถ้าลูกค้าขาใหญ่ต้องใช้แบบนี้ นี่โดนเส้น ถ้าเราหีบอ้อย อันนี้โดนอะไรคะโดนเนื้อค่ะ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ด้วย ปึ๊บแล้วเราถึงลงมา ขาท่อนล่าง เราจะไม่นวดขาท่อนล่างก่อนแล้วไปท่อนบน มันจะทำให้ลมไปกองที่ท้องค่ะ เกาะแล้วก็โยกข้างล่างมันไงหนีบอ้อยเหมือนเดิมได้สองเส้นนี้ เราต้องหนีบยังไงหนีบลงข้างล่างค่ะเอาปลายเท้า ปึ๊บ เปลี่ยนท่า เราจะถีบด้วยอุ้มเท้าตรงกลาง3 สเต็ปเหมือนเดิมไป หนึ่งสองสาม ปล่อย ไป หนึ่งสองสามปล่อย